สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากคำเทศนาของท่านศาสนาจารย์ ดรสุรศักดิ์สิทธนานันท์นะคะ ในหัวข้อแผนแห่งพระพร คือท่านอธิบายว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะค่ะ แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนยากลำบาก จริง ๆ แล้วมันก็ยังอยู่ในแผนการของพระเจ้าที่ตั้งใจจะอวยพรเราอยู่ดี
ครับ เป็นแนวคิดที่ ทรงพลังมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อท่านยกเรื่องราวการเดินทางของอาจารย์เปาโล ในกิจการบทที่ 16 มาประกอบ ซึ่งมันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าแผนของพระเจ้าเนี่ยบางทีก็ อาจจะต่างจากที่เราคิด หรือที่เราอยากให้เป็นไปมากๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะ มาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือ ท่านเปาโลตั้งใจจะไปประกาศที่แคว้นเอเชียใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ปรากฏว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กลับทรงห้ามไว้ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ พอพยายามจะไปทางอื่นก็ถูกห้ามอีก
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าการทรงนำเนี่ยมักจะมาในรูปแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึง คือเปาโลท่านไม่ได้รับคำสั่งตรงๆ แต่เป็นนิมิตแทน เป็นภาพคนมาซิโดเนียร้องขอความช่วยเหลือ
อ๋อ เป็นภาพนิมิต
ใช่ครับทำให้ท่านต้องตีความแล้วก็เข้าใจได้ทันทีว่า อ๋อ นี่แหละ คือทิศทางที่พระเจ้าต้องการให้ไป
แล้วประเด็นสำคัญต่อมาคือ การตอบสนองของเปาโลนี่เร็วมากเลยนะคะคำเทศนานี้เน้นเลยว่าท่านหาโอกาสไปยังแคว้นมาซิโดเนียในทันที ทั้งที่ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่า จะไปเจอใคร หรือจะเริ่มต้นยังไงที่เมืองฟิลิปปี ซึ่งเป็นเมืองใหม่ไม่คุ้นเคย แถมไม่มีธรรมศาลาชาวยิวเหมือนที่อื่น ๆ ด้วย
ใช่ครับ การเชื่อฟังทันทีนี่แหละครับ ทั้งที่ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดนะ คือกุญแจสำคัญเลย ในการก้าวเข้าสู่แผนแห่งพระพรที่คำเทศนานี้พูดถึง พอเปาโลเชื่อฟังและไปถึงเนี่ย ท่านก็ได้พบกับการจัดเตรียมของพระเจ้าเลย ก็คือการได้เจอกับนางลิเดีย
อ๋อ ลิเดีย คนขายผ้าสีม่วง
ครับผม เป็นคนที่นับถือพระเจ้าอยู่แล้ว และพระเจ้าก็ทรงเปิดใจนางให้รับเชื่อ เธอกับครัวเรือนก็เลยต้อนรับเปาโล ให้ทั้งที่พักให้ปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นด้วย
ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะหมดเนาะ กลับมีความท้าทายเข้ามาอีก คือมีเหตุการณ์ทาสหญิงคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้าสิง คอยเดินตามพวกเปาโลแล้วก็ร้องประกาศเกี่ยวกับพวกท่าน
ครับ ซึ่งมองเผินๆเนี่ยเหมือนจะช่วยประกาศนะ แต่เปาโลท่านคงมองว่าเป็นการรบกวนมากกว่า ก็เลยทนไม่ไหว
ท่านรำคาญใช่ไหมคะ
ครับ ท่านก็เลยขับผีนั้นออกในพระนามพระเยซูไปเลย
แล้วผลเป็นยังไงต่อคะ การช่วยทาสหญิงนี่น่าจะดีสิ
ผลคือกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เพราะพวกเจ้านายของทาสหญิงคนนั้นพอผีออกไปเขาก็เสียผลประโยชน์ไปเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ก็โกรธมาก แล้วก็ไปปลุกปั่นฝูงชน ใส่ร้ายเปาโลกับซิลาสจับตัวไปให้ผู้ว่าการเมือง
โห โดนจับเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็โดนสั่งโบยตีอย่างหนักด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปขังคุกชั้นในสุด ใส่คือตรวนอย่างแน่นหนาเลย
โห จุดนี้คือแบบ พลิกเลยนะคะ สถานการณ์แย่มาก แต่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่คำเทศนานี้เน้นเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ ว่าแทนที่ท่านจะสิ้นหวัง เปาโลกับซีลาสทำยังไงต่อคะ
ใช่ครับ น่าทึ่งมาก คือกลางดึกคืนนั้นในคุกเนี่ย เปาโลกับซีลาสกลับอธิษฐานแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเสียงดังเลย
ในคุกเนี่ยนะคะ
ในคุกเลยครับ จนนักโทษคนอื่นๆ ได้ยินหมดเลย คำเทศนานี้ชี้ว่าแม้ในสภาพที่เหมือนทำอะไรไม่ได้แล้ว การสรรเสริญพระเจ้าก็ยังเป็นการแสดงความไว้วางใจ แล้วก็เป็นการเปิดทางให้ฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานได้
แล้วก็เกิดจริง ๆ ใช่ไหมคะ
เกิดจริง ๆ ครับ เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เลย ประตูคุกเปิดหมด เครื่องจองจำก็หลุด นายคุกพอตื่นมาเห็นประตูเปิด คิดว่านักโทษหนีไปหมดแล้วแน่ ๆ ก็ตกใจมากกำลังจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว
ตายแล้ว
แต่เปาโลร้องห้ามไว้ทันครับ บอกว่าไม่ต้องทำร้ายตัวเอง พวกเรายังอยู่กันครบทุกคน
โอ้โห คือจากวิกฤตสุดๆ กลายเป็นโอกาสเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เหตุการณ์นั้นทำให้นายคุกกับครอบครัวได้ฟังเรื่องพระเยซูจากเปาโล แล้วก็รับเชื่อ รับบัพติศมากันในคืนนั้นเลยทั้งครอบครัว
สุดยอดเลยค่ะ
ครับผม จากความทุกข์ยากกลายเป็นนำความรอดมาสู่ครอบครัวหนึ่ง แล้วก็เป็นการวางรากฐานให้คริสตจักรในเมืองฟิลิปปีด้วย
ยังมีอีกไหมคะ เหมือนจะยังไม่จบแค่นั้น
ยังครับ ยังมีอีกประเด็นคือเรื่องเกียรติที่พระเจ้าประทานให้ ตอนเช้าเนี่ยผู้ว่าการเมืองก็สั่งให้ปล่อยตัวเปาโลกับซิลาส
โอ้ ก็ปล่อยตัวง่ายๆเลย
แต่เปาโลท่านไม่ยอมออกไปง่ายๆครับ ท่านยืนยันสิทธิ์ความเป็นพลเมืองโรมของท่าน ซึ่งตามกฎหมายแล้วไม่ควรจะถูกโบยตีหรือจำคุกโดยไม่มีการพิจารณาคดี
อ่า ใช่ มีประเด็นเรื่องสิทธิพลเมืองโรมด้วย
ครับทำให้พวกผู้ว่าต้องมาขอโทษ แล้วก็เชิญท่านทั้งสองออกจากคุกด้วยตัวเองเลย คือจากที่ถูกทำให้อับอาย ก็กลายเป็นได้รับเกียรติแทน
โห พลิกไปพลิกมาจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วคำเทศนานี้ก็เหมือนจะบอกเราว่า แผนแห่งพระพรของพระเจ้าเนี่ย ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะต้องสบายๆ ไม่มีปัญหาเลย
ครับผม
แต่มันครอบคลุมทุกสถานการณ์จริง ๆ การทรงนำอาจจะมาแบบที่เราคาดไม่ถึง การเชื่อฟังทันทีก็สำคัญมากๆ แล้วแม้ต้องเจอความยากลำบาก การที่เรายังคงไว้วางใจ ยังสรรเสริญพระเจ้าอยู่ท่ามกลางปัญหา มันกลับนำไปสู่ทั้งการจัดเตรียม การเกิดผลแบบที่เราคิดไม่ถึง แล้วสุดท้ายก็ยังได้รับเกียรติอีกด้วย
ใช่เลยครับ ซึ่งผมว่าประเด็นที่น่าจะลองเก็บไปคิดต่อจากคำเทศนานี้ก็คือว่า ถ้าหากเส้นทางที่เราคิดว่าดี หรือวางแผนไว้อย่างดีแล้วเนี่ย มันเกิดถูกปิดกั้นขึ้นมา หรือเวลาที่เราพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ แต่กลับเจออุปสรรคใหญ่ ๆ เข้ามาขวาง เราจะมองเห็นความเป็นไปได้ไหมครับว่า เอ๊ะ หรือว่านี่ไม่ใช่ทางตันนะ แต่มันอาจจะเป็นการนำทางของพระเจ้า ที่จะพาเราไปสู่แผนการที่มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราเข้าใจในตอนแรกก็ได้
น่าคิดมากเลยค่ะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ